ความจริงเรื่อง การปฏิบัติในเวทนาเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเป็นตัว สะท้อน อารมณ์ ต่างๆออกมาโดยเฉพาะเรื่องของรูปนาม ถ้ารูปนามของเรา ไม่เข้มแข็ง ก็หมายความว่าเรายัง แยกเวทนากายกับเวทนาจิตออกกันไม่ได้ เช่นอะไรยุงมาเกาะเราปั๊บเนี่ย โดยสัญชาตญาณ มันก็จะเกิดความกลัวนะเกิดความกลัว หรือทั้งที่จิตมันไม่ทันได้คิดอะความกลัวมาก่อนคือตรงนี้เขาเรียกว่าอาสวะ มือไม้มันก็จะไปตามสัญชาตญาณ เกิดการ เวทนา อาการว่าลิ้นได้ยุงเกาะจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย สติยังไม่ทันพิจารณาเนี่ยมือมันไปแล้ว มือมันไปก่อน นั้นในสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยแต่ละเอียดอ่อนมากถ้าเราไม่เริ่มศึกษา จากจุดนี้ไปเนี่ย ตัวตามรู้เวทนาของเราก็ไม่ละเอียด เราแยกเวทนา กายและเวทนาจิต ไม่ไม่ชัดเจนเนี่ย อารมณ์ตั้งแต่อารมณ์รูปนามอารมณ์ปรมัตถ์ก็จะไม่ชัด ในช่วงอารมณ์รูปนามเพียงแต่ว่าเห็นเห็นความรู้สึกทางกาย ชัดพอที่จะดึงจิตอยู่ได้เท่านั้นเองนะ พอเราเห็น ความรู้สึกตัว อันเกิดจากเวทนา เวทนาทางกายมันต่อด้วยสัญญา ด้วยความจำหมายว่าอันนี้เย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงแล้วเราเข้าไป รู้สึก จำหมายรู้กับอาการของเวทนาเนี่ยบ่อยๆ โดยลักษณะที่เข้าไปรู้ชัดๆบ่อยๆโดยที่ยังไม่อาศัยความคิดเนี่ยอาศัยความรู้สึกล้วนๆเข้าไปรู้เนี่ยเขาเรียกว่าตัว สัญญา สัญญาใหม่สัญญาที่มันไม่ส่งทอดเป็นสังขารน่ะ สัญญาที่รู้สักแต่ว่ารู้ รู้ในอาการของ ความสบายความไม่สบาย ซึ่งมัน ค่อนข้างละเอียดนะ เช่นเวลาเรานั่งอยู่มี แมงอะไรผ่านหน้าที่เรา คิดว่ามันเป็นพิษจะเป็นแมลงป่องตะเข็บตะขาบหรืองูวิ่งผ่านหน้าปั๊บเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึก กลัวขึ้นมาทันที ทั้งๆที่ยังไม่เกิดเวทนาทางกายเลยนะมันยังไม่ทันกัดมันไม่ทันเจาะไม่ทันทำอะไรเราเลยเนี่ยจิตมันโดนเข้าไปก่อนแล้ว จิตโดนโดนเวทนาคือความกลัวเข้าไปทำร้ายก่อนแล้วทั้งๆที่ แมลงแมงพิษเหล่านั้นยังไม่ทำอะไรเราเลยเหมือนเถอะ นี่คือ คือเวทนาที่เป็น ทางตาที่เราเห็นเนี่ยมันไปสติไปจับตรงนั้นไม่ทัน ทั้งๆที่ตากระทบรูปอันหนึ่ง ว่าเป็นสัตว์มีพิษเนี่ย มันไปกัดใจเราก่อนทั้งๆที่มันยังไม่ทำร้ายกายเราเลย นี่เรียกว่าเวทนาที่เกิดจาก เป็น สัญชาตญาณของความกลัวนะ แต่ถ้าหากว่าเราศึกษารายละเอียดลงไปกว่านั้นถ้าหาก ในช่วงที่ตายังไม่เห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งผ่านมา ไอ้ความรู้สึก ชอบไม่ไม่ชอบกลัวหรือไม่กลัวนี่ยังไม่เกิด แต่เวทนาอันหนึ่งที่มันอยู่ในกายของเราแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยชัดคือเย็น ร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงเนี่ย หรือบางทีมียุงมีลิ้น ตัวใดตัวหนึ่งมาเกาะ เรา ยังไม่ได้ใส่ใจมากมาย พออดได้ทนได้อยู่แล้วก็ทนไป แต่พอ เราไม่สามารถจะทนได้หรือตัวอุปทานที่เกี่ยวกับ ยุงลิ้นหรือสัตว์แมลงแมงพิษที่มาเกาะเกี่ยวเนี่ยมันแรงกว่า สติ ที่ตามรู้เวทนาตัวนั้นเนี่ยไม่แรงพอ มันก็จะเผลอขึ้นมาพอเผลอขึ้นมาปั๊บเนี่ยสัญชาตญาณก็ทำหน้าที่คือบังคับกายมือนี่บังคับมือไปส่วนใดส่วนหนึ่ง ของกาย ซึ่งถ้าเราเป็นนักปฏิบัติที่มีประสบการณ์มานานแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ลงลึกในเรื่องเวทนานะมันก็จะย่ำอยู่กับที่อ่ะเพราะว่า มันมันรู้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่ศึกษารายละเอียดที่ ที่ละเอียดลึกไปกว่านั้นเนี่ย เราก็จะรู้รูปนามระดับใดระดับหนึ่ง ที่ไม่สามารถจะแยกขึ้นไปถึงตัวปรมัตถ์หรือตัวเกิดดับได้ เพราะในผู้ปฏิบัติขั้น ที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยจะต้องศึกษาเวทนาให้ละเอียดลึกลงไปเรื่อยๆตลอดถึงการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการใช้ เวทนาขั้นสูง นะเช่นเรา ทำ ออกกำลังกายชุดหรือไฟไลท์เนี่ยซึ่งจะต้องใช้ร่างกาย ที่เราไม่คุ้นเนี่ย ทำท่านั้นซ้ำๆซึ่งถ้าเราไม่ ไม่ตามดูเวทนาอย่างละเอียดนี่นะ มันก็จะไปใช้กำลัง อันนั้นก็ผิดเป้าหมายละคือแทนที่เราจะใช้ลมปราณ ลมปราณค่อยๆโยก ลมตัวขึ้นในส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็ตามดูเวทนาที่เกิดจากนั้น เราถึงลมหายใจ นั้นเวทนาเหล่านี้ก็ละเอียดขึ้น ในชุดกำลังออกกำลังที่ว่า The Five Rite เนี่ยจึงไม่เรียกว่า exercise เรียกว่า rite rite แปลว่าพิธีกรรม The Five Rite เนี่ยว่าพิธีกรรมที่จะทำให้สมดุลธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ด้วยลักษณะห้าประการ โดยการไรที่หนึ่งโดยการใช้วิธีหมุนตัวเนี่ย ซึ่งคนไหนที่เลือดลมไม่ดีเนี่ยมันจะมันจะหมุนได้เร็วไม่ได้ ลม แต่คนไหนเลือดลมดีเนี่ยสามารถหมุนได้เป็นลูกข่างเลยว่านะ อันนี้ส่วนหนึ่งถ้าหากว่าเรากลัวเรากลัวเวทนาว่ามันจะทำให้เรา เวียนหัวกลัวว่าเราล้มเราก็ไม่กล้าทำเพราะเวทนานั้นมันหลอกเรา เวทนามันหลอกเรา แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ เรารู้เท่าทันเวทนาว่าเออเนี่ยถ้าหมุนอย่างนี้อาการเราก็หมุนไปแล้วก็สังเกตไปหมุนไป ช้าระดับนี้ยังไม่มีอาการอะไรเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่ง เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งเร็วขึ้นอีกพอรู้เท่าทันเนี่ยอุปทานของเรากลัวว่าจะเกิดการ หมุนการเวียนมันก็จะไม่มีเพราะเราดูอย่างใกล้ชิดกายกับจิตไม่ได้ แยกกันมันดูกันอย่างใกล้ชิดเนี่ย โดยที่เราไม่มีเวทนาเก่าไม่มีสัญญาเก่ามาหลอกเรา สัญญาเก่าที่เราเคยทำครั้งหนึ่งว่ามันหมุนมัน เวียนมันล้ม สัญญาเก่าเรามาหลอกเราพอสัญญาใหม่เราตั้ง ตามรู้กายรู้ใจอย่างนี้จิตก็เป็นสมาธิ การหมุนเท่าไหร่ก็ไม่มีผลในแง่ทำให้เราเวียนละเพราะไม่มีสัญญาหลอกเรา ดังนั้นเอง ถ้าหากเราเป็นนักปฏิบัติถ้าไม่แยบคายเรื่องเหล่านี้นะมัวนั่งหลับตาสงบลมหายใจอะไรเนี่ยทำไปร้อยปีพันปีก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรพัฒนาเพราะว่ามันไม่มีการศึกษาที่ละเอียดลึกลงไป นะ ดังนั้นเองหลวงพ่อจึงชอบเคลื่อนไหวและชอบทำงานเพราะอะไรเพราะได้เห็นเวทนาหลายระดับ จะมานั่งเปิดพัดลมนอนเสวยสุขเฉยๆไม่ไม่มีนะ เพราะอันนั้นเราประมาทเพราะมีเวทนาเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลา ถ้าไปเสวยสุขจากเวทนาปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นกิเลสเป็นอาสวะ รูปนามของเราก็จะ หมุนไปตามกำลังสัญชาตญาณได้มากขึ้นนะ ไม่ว่าความสุขสบายเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์อะไรตามที่เราไปเผลอเสพ มันก็จะไปเสริมให้กำลังสัญชาตญาณมีกำลังเท่านั้น เมื่อสัญชาตญาณมีกำลังมันก็ก่อให้เกิดความชอบไม่ชอบกลัวไม่กลัวเนี่ยได้ง่าย เนี่ยมันมีผลกับตรงนั้น ความสุขมันก็ตามมาด้วยความทุกข์ ความชอบมันก็ตามมาด้วยความไม่ชอบและความกลัว นะเพราะฉะนั้นเป็นเหตุปัจจัยของกันและกันนะสมมติว่าความ ความรักเนี่ยมันก็มาจากความชังนั่นแหละ ความชอบมันก็เกิดจากความไม่ชอบนั่นแหละ ความ กลัวมันก็จะมาความรักตัวกลัวตายมันมาเหตุปัจจัยเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน ถ้าสมมุติว่าเราไม่เจริญตัว วิปัสสนาปัญญาให้เห็นชัดเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ เกิดปัญญาตามความเชื่อมต่อระหว่างสองอย่างนี้ได้ ระหว่าง สบายเปลี่ยนเป็นความไม่สบายเรามองไม่เห็น ระหว่างความ ปวดเปลี่ยนเป็นความไม่ปวดเราไม่ตามศึกษา ระหว่างหายใจเข้าต่อกับหายใจออกเราไม่ได้ตามรู้ชัดเจน แต่มัวแต่หลับเสวยความสุขกับมันเนี่ย มันจะพัฒนาไปไม่ได้เลยปัญญามันไม่เข้มแข็งจิตมันไม่เข้มแข็งเพราะจิตของเราไปแช่อยู่ในอารมณ์ ชอบไม่ชอบอย่างเงี้ย ปัญญาไม่เกิดมันก็ไม่สามารถที่จะไปแยกให้เห็น กายกับใจรูปกับนามได้ชัดเจน ถ้าแยกรูปและนามได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัว สำคัญตัวผิดจะลดลงตัวสงสัยจะลดลง แล้วก็ตัวสำคัญมันหมายในสิ่งที่ว่าดีว่าชั่วทั้งหลายจะลดลงมันจะมีตัววัดนะไม่ใช่ว่า เราบอกว่าเรารู้รูปนามแล้วแต่ว่าเรายัง ยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดในตัวเองอยู่เยอะ ยัง สงสัยความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ใช่หรือไม่ใช่ ความสงสัยยังมีอยู่ แล้วยังเอาถูกเอาผิดเอาดีเอาชั่วกับตัวเองกับคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยนี่เรียกว่ารูปนามที่เรารู้นี่มันก็ไม่ใช่เพราะตัววัดมันออกมาสามตัวเนี่ยมันไม่ชัด พอเรา ปฏิบัติไปอย่างถูกต้องความแยกรูปแยกนามระหว่างกายกับใจได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความคิดมันก็จะน้อยลงความสำคัญผิด ตัวเองผิดก็จะน้อยลงความสงสัยในเรื่องความรู้สึกตัวก็จะน้อยลง ความอวดดื้อถือดีถือเราถือเขาก็จะน้อยลง มันมันก็จะเป็นมีตัวชี้วัดนะไม่ใช่ว่าเราเออเรารู้รูปนามรู้อันนั้นรู้อันนี้แต่ไม่ไม่ดูที่ตัวชี้วัดว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเราไม่ดูที่ตัวชี้วัดความความ ผลของมันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องโมเมเอาเท่านั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคนก็ถึงเข้าใจผิดว่าตัวเองปฏิบัติมากปฏิบัติได้เยอะไปไกลแล้วแต่พอกระทบนิดเดียวขึ้นเลย มันไม่ใช่ละ ซึ่งก็มีตัวชี้วัด นะ เพราะนั้นยิ่งใน ในโลกยุคต่อไปเนี่ยการพิสูจน์ความชัดเจนเหล่านี้ยิ่งยิ่ง ยิ่งแหลมคมมากขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่ที่เขามีจิตสะอาดมีวิบากกรรมน้อยแล้วก็เขาสั่งสม บารมีทางนี้มามากเขามาทำภพชาติของเขาต่อไปเนี่ยเขายิ่ง มีความซื่อตรงมีความบริสุทธิ์มีความสะอาดมีปัญญา เขาจะไปได้เร็วเขาจะไปได้ไกล คนที่นั่นจริงๆนะคนที่มีวิบากกรรมมาก็จะมาทำอะไรที่มัน หนักหนาสาหัสไปเรื่อยๆเพราะมันมีเหตุปัจจัยเอื้อทั้งสองฝ่าย เหตุปัจจัยเอื้อที่จะให้คนทำชั่วที่สุดก็มาก เหตุปัจจัยที่เอื้อให้คนทำดีที่สุดถึงขั้นหมดกิเลสก็เยอะปัจจุบันเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ศึกษาให้ดีแล้วเนี่ยเราจะไม่ทัน เราจะไม่ทัน ซึ่งเราเราปฏิบัติถึงระดับใดระดับหนึ่งเราพอใจอยู่แค่นี้ไม่พัฒนาไปนะ มันก็ไม่ ไม่ไม่ชัดเจน แล้วมันจะไปพิสูจน์ตอนไหนพิสูจน์ที่เรายังพึ่งตัวเองไม่ได้ความแก่มาถึงเราก็ทุกข์กับความแก่ความเจ็บมาถึงเราก็ทุกข์ความเจ็บความตายมาถึงเราก็ยิ่งกลัว อกสั่นขวัญแขวนเมื่อมีเหตุการณ์อะไรขึ้นนะ นะเพราะฉะนั้นเอง การปฏิบัติของเรามันจะต้องพิสูจน์ไป ทุกๆเวลานาที ไม่ใช่รอเหตุการณ์ให้มันเกิดแล้วพิสูจน์ว่าเรามีธรรมะหรือไม่มีธรรมะ นะ เพราะเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆประจำวันมันพิสูจน์ได้ดีเช่นเรา ไปชอบในสิ่งที่ไม่ถูกใจ ไปเห็นในคนที่ไม่ถูกใจไปลิ้มรสอาหารที่ไม่ถูกลิ้น ไปสัมผัสอากาศที่ร้อนจัดหนาวจัด ไปได้กลิ่นอะไรที่ตุๆเหม็นๆเราก็ทำหน้าเบ้หน้าบิวแล้ว หรือมีใครมา พูดอะไรไม่ถูกหูใจเราก็บูดละอะไรตรงนี้ สิ่งเหล่านี้มันพิสูจน์ในชีวิตประจำวันไปแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยอันนี้เราไม่พูดถึงคนไม่ปฏิบัตินะคนไม่ปฏิบัตินี่เขาทุกข์กับเรื่องเหล่านี้เต็มร้อยละ แต่เราพูดถึงเรื่องผู้ปฏิบัติ ถ้าเราจะวัดความก้าวหน้ากันชัดเจนเนี่ย มันจะต้องลง ลึกในรายละเอียดเหล่านี้ ไม่งั้นเราก็จะวนไปวนมาระหว่างความดีความชั่วความถูกความผิดความชอบไม่ชอบมีเรามีเขามีกูมีมึง มีถูกมีผิดอะไรทำนองนี้อยู่เกี่ยวข้องวนเวียนว่ายแต่เกิดจากความรู้สึกเราเนี่ยวันๆมันก็แสดงว่าเราไม่ขาดระหว่าง เวทนาในรูปในนามของเรายังไม่ขาดหรือขาดแต่ก็ไม่ห่าง สมมติว่ามันติดกันเลยเนี่ย รูปนามติดกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรมากระทบรูปมันก็ถึงนามอะไรมากระทบนามก็ถึงรูป พอเราปฏิบัติได้ถูกปั๊บมันแยกมานิดหนึ่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติได้ถูกต้องอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปฏิบัติถูกต้องอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะ มีอะไรเกิดขึ้นก็ ถูกนามก็จบแค่นามถูกรูปก็จบแค่รูป เพราะว่าสองอันไม่ติดกันไม่ช็อตกันแล้วระหว่างสายสองสายเนี่ย สายไฟสองสายเนี่ยมันไม่แตะกันไม่ช็อตถ้าแตะกันมันความช็อตอย่างกายกับใจก็เหมือนกัน เพราะนั้นในขั้นปฏิบัติ จึง ให้เราเสียเวลาเพราะความเข้าใจไม่ถูกต้อง ตลอดเวลาคือการพิสูจน์ธรรม ไม่ใช่อยู่กินสบายไปวันๆหาอาหารมาสนองลิ้นรสหา สัมผัสดีๆหาความสุขสบายไปวันๆอันนี้ เรียกว่าไม่ใช่ทางนี้ไปอีกทางหนึ่งไปทางเสวยกามสุข ซึ่งอยากจะให้เราไม่ได้เสียเวลา ในแต่ละเวลานาที ถ้าเราเข้าใจหลักการอันนี้และสนามปฏิบัติก็อยู่ที่ใจเราเท่านั้นนะ มันไม่ได้อยู่ที่ห้องหอห้องหับหรือไม่ได้อยู่ที่ที่สถานที่ละ มันอยู่ที่จิตของเราละสนามปฏิบัติอยู่ที่ตรงนั้น นะ ดังนั้นในแต่ละขณะเวลาที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว คนไหนศึกษาได้มาก คนนั้นก็จะก้าวหน้าคนไหนไม่ได้สนใจเลยถึงเวลามานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรมเสียทีหนึ่งต่อปฏิบัติไปร้อยวันพันปีก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เคยโกรธก็โกรธเหมือนเดิมเคยเกลียดก็เกลียดเหมือนเดิม เคย ชอบก็ชอบเหมือนเดิมมันไม่ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นก็จึงอยากจะให้พวกเราที่ได้ผ่านปฏิบัติมาบ้างแล้วเนี่ยได้ศึกษา ในละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงว่าเวลานั้นก่อนเวลานี้ก่อนต้องไปที่นั่นก่อนต้องไปที่นี่ก่อน ไม่ใช่ นะต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นต้องอยู่ที่โน่นเท่านั้นไม่ใช่ แต่ทุกที่ไหนก็ปฏิบัตินะโดยอาศัยเพราะเวทนามีตลอดเวลา เวทนาสุขเวทนาทุกข์เวทนาสบายเวทนาไม่สบาย ซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องมือของเรา เครื่องมือสำหรับผู้ปฏิบัติมีพื้นฐานดีแล้วนะ แต่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ ก็หมายความว่ายังยังไม่ไปไหนก็ ก็เสพสุขอยู่กับความสบายไม่สบายอยู่งั้นเรื่อยไปก่อน นะ มีอะไรก็ ขึ้นขึ้นลงลงดีๆร้ายๆไปเรื่อยๆก่อน ยังยังไม่พัฒนาเสียเวลา เสียเวลา ในการปฏิบัติดังนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วเราต้องใฝ่ความก้าวหน้า ไม่ใช่อยู่กับที่เพราะอะไรเพราะความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย มันก็ทำงานตามเวลาของมัน ยิ่งอายุ มากขึ้นเวทนาก็จะแรงขึ้นเพราะความเสื่อมของ ธาตุขันธ์ที่มันถูก เผาผลาญไปแต่ละวัน นะ ถูกธาตุไฟเผาผลาญถูกธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมมันแปรปรวน นั้นถ้าเราไม่คอยปรับคอยกระชับคอย ดูแลมันเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเสื่อมไวแล้วเวทนาแรงพออายุมากขึ้น เพราะนั้นคนที่อายุมากขึ้นทำไมจึงปฏิบัติธรรมได้ช้าหรือเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเวทนามันแรงเกินไปมันท่วม เหมือนเราจะปลูกผัก อากาศตรงนั้นมันร้อนเกินไปเนี่ยปลูกเท่าไหร่มันก็เหี่ยวปลูกเท่าไหร่ก็เหี่ยว นะ เพราะเวทนาอันเกิดจากภัยของความของไตรลักษณ์ เกิดแก่เจ็บตายตามกฎของไตรลักษณ์มันเผาผลาญเราให้เวทนาเราแรงขึ้น เราจะเห็นว่าคนยิ่งอายุมากขึ้นมีความจำเสื่อมสติสัมยาอ่อน เพราะว่า มันทนต่อแรงเวทนาเวทนา ที่มันเป็น ไฟเผาเราตลอด แต่พอเรายังมีอินทรีย์เข้มแข็ง สติสัมยาเข้มแข็งเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปตามรู้เวทนาแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์ชัดเจน เวทนาที่กระทบกายก็ไม่เผาจิตเวทนากระทบจิตก็ไม่เผากาย ก็ทำให้เราแก่ช้า เจ็บช้าตายช้า มีผล เพราะฉะนั้นทฤษฎีวิธี การปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจบ่อยๆนะถ้าหากว่าเรา จำแต่ตัวบทแล้วก็จำแต่อาการเก่าๆโดยที่ไม่มีการ สังเกตศึกษาให้ ละเอียดลึกขึ้น ตัว สติปัฏฐานสูตรก็ยังไม่เกิดประโยชน์มากเท่าที่ควรนะ นั่นเองในจุดนี้ก็จึงอยากจะให้พวกเราเกิดความเข้าใจเห็นความสำคัญ เกิดความเข้าใจเห็นความสำคัญเห็นอานิสงส์แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเตือนกันเออคุณต้องขยันนะต้องหมั่นเพียรนะอย่านั่งหลับนะ ไม่ต้องไปเตือนกันละ เราจะเห็นโทษเห็นคุณมันด้วยตนเอง เราก็จะปรับเปลี่ยนแก้ไขด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องมาอาศัยครูบาอาจารย์ว่าจะต้องบอกต้องเตือนกันบ่อยๆว่าอย่าทำอย่างโน้นนะอย่าทำไม่ต้องบอกแล้วเพราะเรารู้ว่าการทำนี้มันมีโทษอย่างนี้มีคุณอย่างนี้ เรารู้ด้วยตนเองอ่ะ ในการที่ปฏิบัติวิปัสสนาท่านให้รู้ด้วยตนเอง ไม่งั้นเราก็ไม่ไม่ไม่มีใครที่จะมานั่งมาบอกเราได้ตลอดเวลา แต่ว่าเรารู้ไปแล้วบางอย่างมันสงสัยเอออย่างนี้เราต้องอาศัยกัน นี่มันใช่หรือเปล่านะทำอย่างนี้อันนี้เราก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตร มาผู้ที่มีประสบการณ์มา พูดมาตรวจสอบ ที่เราอาศัยกันคือรักษาลักษณะนี้เพราะบางเพราะลักษณะที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนบางทีพอศึกษาในรายละเอียดลึกลงไปเนี่ย มันก็ ไม่แน่ใจ ลักษณะนี้เราอาศัยกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ช่วยตรงที่ว่าท่านก็ผ่านถูกผ่านผิดมาก่อนเราผ่าน ความล้มเหลวผ่านความสำเร็จมาก่อนเราท่านก็จะได้รับคำตอบเหล่านี้มาก่อนเรา ที่เราพึ่งพากันนะ ฉะนั้นเอง ก็ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เรา ก็จะมีอุปสรรคปัญหาอีกแบบหนึ่ง มีเหลือบยุงลิ้นไหลมีความ ลื่นไหลมีความแปรปรวนของอากาศ ต่างๆนี้ก็คอย ศึกษา เพราะมันทำให้เกิดเวทนาได้ง่าย อากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ซึ่งเวทนามันก็จะแปรปรวนไปตามอากาศ บางทีอยู่เฉยๆก็เหงื่อออกร้อนอย่างเงี้ยนะ บางทีก็เย็นขึ้นมา เพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งเราอายุขึ้นมากขึ้นเนี่ยความแปรปรวนในธาตุในขันธ์ ก็ยังมีสูง ยังมีสูงเราก็จะต้องศึกษาอย่างใกล้ชิด ไม่งั้นไอ้ความแปรปรวนเหล่านี้มันก็จะมีผลต่อ การบีบคั้นต่อจิตของเรา ได้ง่ายแต่ถ้าเราศึกษาอย่างถูกต้องเวทนาเหล่านี้มันกลับเป็น สถานศึกษาอันวิเศษทำให้เราเกิด สติปัญญาเกิดแสงสว่างได้ง่ายขึ้น นะ แทนที่เราจะตกเป็น เหยื่อให้มันบีบคั้นเราเล่นไป แต่มันกลับกลายเป็นเครื่องมือทำให้เราเกิดพลังงานแปล สภาพของความร้อนเป็นแสงสว่างปัญญา เราก็ยิ่งเห็นความจริงในกายในใจของเรามากขึ้น ความสงสัยก็หายไปได้คำตอบชัดเจน ศึกษาเพื่อได้คำตอบเพื่อได้คำตอบแล้วมันจะไม่คิดไม่จะไม่ปรุงไปตาม ข้อสงสัยมันได้คำตอบแล้วก็จิตมันก็ เหมือนเราได้คำตอบเลขอ่ะมันก็ไม่ได้คิดต่อไปละมันจบละ จิตของเราเหมือนกันพอมันได้พิจารณาได้เห็นคำตอบด้วยตัวเองปั๊บเนี่ยมันหายสงสัย เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเรื่องนี้จบละ สงสัยเรื่องนี้จบละไปสงสัยเรื่องที่ยากไปกว่านั้นอีกก็เรียนรู้ต่อไปอีก ต่อไปคืออะไร วิเคราะห์วิจัยตามหา ก็สนาม ศึกษาก็มีอย่างเดียวคือเวทนา ท่านบอกเวทนาสัมโมสรณาเวทนาเป็นที่รวมลงของธรรมทั้งหลาย ถ้าเราจะศึกษาธรรมทั้งหลายต้องศึกษาที่เวทนา สติอธิปไตยาสติเป็นใหญ่ในการศึกษา ปัญญา สาโรปัญญาเป็นแก่นสาร วิมุตติปริโยสา นังมีวิมุตติเป็น ที่สิ้นสุดนะในลักษณะการศึกษา ดังนั้นเองเราก็ เริ่มต้นจากเนี้ยเวทนาเป็นตัวกลาง ของปฏิจจสมุปบาทเริ่มต้นจากอวิชชามาถึงเวทนา ครึ่งทาง จากเวทนาตัณหาอุปาทานชาติภพไปก็ครึ่งทางพอมาจับตัวเวทนาปั๊บเหมือนกับเรา ไปตัดไม้ตัดเถาวันเราตัดตรงกลางปั๊บดึงมาทั้งต้นทั้งปลายเข้าหากัน นะ เพราะฉะนั้นเองมันก็ง่ายขึ้นเยอะ มาจึงไม่แปลกใจว่าทำไมพระสารีบุตรท่านจึงบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ด้วยการผ่านศึกษาเรื่องเวทนาจากคำเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดปัญญามหาศาลในเวลาต่อมา อะไรมันก็ผ่านที่เวทนาหมด ง่วงก็ผ่านเวทนาตื่นก็ผ่านเวทนาเหงาก็ผ่านเวทนา ถ้าไม่ศึกษาเวทนาให้ความง่วงตัวนั้นก็กลายเป็นความโมหะเป็นความหลงไปเลยเราก็ไปเสพมัน เสพความสุขความง่วงปัญญามันก็ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดเวลาอะไรมากระทบปฏิฆะปั๊บปึ๊กขึ้นมาในใจ กิเลสโทสะก็ยังไม่ลดโมหะก็ยังไม่ลด แล้วมันจะ ปฏิบัติเอาอะไรอ่ะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจศึกษา เสียเวลาเหมือนกันเถอะ ดังนั้นถ้าอายุพรรษา การเวลาเรามากขึ้นแก่ตัวขึ้นโดยภูมิธรรมมันไม่แก่ตามนะ ไม่แก่ตามความเป็นจริงนะคนที่เขามีสายตาแหลมคมมีปัญญาเขาก็มองออก เราก็อายเขาแหละ ปฏิบัติมานานขนาดนี้เอออยู่มานานขนาดนี้คุณธรรมยังไม่ไปไหนเลยทีนี้เราก็ไปทำอะไรไม่ได้ เพราะคนต่อไปอย่าลืมว่าดังที่กล่าวแล้วคนต่อไปเขาศึกษาเขาศึกษาได้ไวจริงเพราะความซื่อสัตย์สุจริตปัญญาของเขาที่ฝึกฝนมาในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันแหลมคมชัดเจน เราจะมามานั่งงอกๆให้เขาเห็นอย่างนี้มันอายเขา อายเขา เราก็จะต้องเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมานะ ไม่ไม่ไม่ใช่ทำสิ่งเก่าๆแบบซ้ำซาก เราจะต้องเกิดหิริโอตตัปปะเป็นศีลนะ ตัวนี้คือศีลที่แท้จริงคือหิริโอตตัปปะอายในสิ่งที่มันไม่ไม่ ไม่ใช่ความก้าวหน้าของเราเราต้อง ใช้ความพยายามอย่างสูงสุดที่จะแก้ไขมัน ไม่สยบยอมมันง่ายๆ แก้ไขนี้ไม่ได้แก้ไขแบบนี้แก้ไขแบบนี้มันมันต้องได้รายใดรายหนึ่งนะถ้าเราไม่ยอมจำนนมันนะถ้าเรายอมจำนนไม่ยอมแก้ไขก็เป็นวิบากกรรม แล้วก็ปล่อยตามกรรมนะ อันนั้นเองก็ช่วงเช้าเราพูดถึงเรื่องของ การศึกษาเรื่องเวทนาในทุกขณะ เพราะมีตลอดเวลาเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงสบายไม่สบายเจ็บปวดนวดคัน บีบคั้นตรงนั้นตรงนี้ มีอยู่ให้เห็นตลอดเวลาถ้าเราไม่แช่ไม่จมไม่ ไม่ไป ใส่ใจนะ อันนั้นก็ขอให้ใส่ใจเรื่องนี้ศึกษาเรื่องนี้ เพื่อที่เราจะได้ก้าวหน้าทางธรรมไปเรื่อยๆโดยที่เราจะได้มาไม่มานั่ง เสียใจว่าเออไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นปฏิบัติธรรมไม่ดีเลยเออไม่น่าจะไปอยู่ที่นั้นอยู่ทำไม่เราจะไปไม่โทษตรงนั้นโทษถึงว่าเอ๊ะมันมีเวทนาและเห็นตลอดเวลา ความปฏิบัติมันก็สามารถก้าวหน้าได้ตลอดเวลามันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยวัดวาอารามครูบาอาจารย์มันเกี่ยวข้องว่าเราใส่ใจที่จะศึกษาเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ทั้งที่มีข้อมูลหลักฐานมีอะไรพร้อมมูลหมดแล้วเนี่ย เราต้องถามใจเราเองว่าเราเอาอะไร เราก็จะได้ ไม่ประมาทนะ เพราะในช่วงเช้านี้เราให้สติเท่านี้นะ กลับพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ